สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับหนูอีกครั้งนะครับหนูจะพาคุณผู้ชมไปสูดโอโซนที่ดีที่สุดในประเทศไทย ตี๊ดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max
สวัสดีค่ะพี่โกลิต้าและ Isuzu D-Max อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาแหล่งสูดโอโซนที่ดีที่สุดในประเทศไทย ลิต้าขอสักการะวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารก่อนนะคะ พระบรมธาตุเจดีย์ค่ะ เป็นเจดีย์สถาปัตยกรรมแบบล้านนา และมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของพระบรมธาตุเจดีย์นะคะ ก็คือไม่ว่าแสงอาทิตย์จะตกกระทบไปในทางไหนนะคะ ก็ไม่มีเงาทอดลงพื้นเลยค่ะททท.จึงให้พระบรมธาตุเจดีย์เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ของเมืองไทยเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่โก้จะไปครับน้องลิต้า
มานครศรีธรรมราชถิ่นธรรมชาติทั้งทีต้องมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่ค่ะ หมู่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกา อากาศบริเวณนี้บริสุทธิ์กว่ามาตรฐานถึง 100 เท่าเลยนะคะ อากาศดีๆอะพี่โก
บรรยากาศมันน่าจะดีจริงๆเลยนะครับเนี่ย
เพลินตากับธรรมชาติกันไปแล้ว คีรีวงศ์ในฐานะสถานที่ท่องเที่ยวเชิงโอท็อปก็มีจุดท่องเที่ยวเชิงสาธิตด้วยค่ะ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์อะไรเด่นๆบ้างคะ
มีผลิตภัณฑ์ของทั้งหมู่บ้านนะคะ อย่างเช่น ผ้าบาติกสีธรรมชาติ
เมื่อกี้ลิต้าแอบเห็นคุณพี่เขาก็ใช้รถ Isuzu D-Max ด้วยนะคะ
ก็ใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อค่ะ รูปทรงการใช้งานประหยัดน้ำมัน โอเคค่ะ ชอบ
ทริปหน้าจะไปที่ไหนติดตามให้ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชาวใต้ยืนยันปิกอัพต้อง Isuzu D-Max